แต่ถึงสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดมันจะทำให้ผมรู้สึกผิดหวังแต่ผมก็ไม่แปลกใจแม้แต่น้อยครับ เพราะสิ่งที่ผมพูดมามันอาจจะเป็นภารกิจที่กระทรวงดิจิทัลควรจะทำแต่มันไม่ใช่ภารกิจที่รัฐมนตรีที่ชื่อชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ได้รับมอบหมายมาให้ทำครับ เพราะภารกิจเดียวที่ท่านได้รับมอบหมายมาก็คือภารกิจในการควบคุมความคิดประชาชนเพื่อรักษาอำนาจของระบอบปรสิตด้วยการปิดหูปิดตาปิดปากผูกขาดความจริงและพยายามสอดแนมประชาชนโดยใช้คำว่ามั่นคงเป็นข้ออ้างและใช้ปัญหาข่าวปลอมเอามาบังหน้าครับปฏิบัติการแรกต้องย้อนไปเมื่อปี 62 ครับท่านยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงจัดตั้งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมขึ้นมาครับหลังจากนั้นก็ใช้คำว่าข่าวปลอมมาบังหน้าบอกว่านี่เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมต้องเร่งแก้ไขครับแต่จริงๆแล้วกระทรวงกลับเอางบประมาณเหล่านี้มาใช้เพื่อความมั่นคงของตัวเองเพราะฉากหลังมีแต่การกำจัดคนเห็นต่างทั้งปิดหูปิดตาปิดโพสต์ปิด account บนโซเชียลมีเดียของผู้เห็นต่างปิดปากประชาชนด้วยคดีพรบคอมและกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่ผู้แจ้งความคือกระทรวงดิจิทัลโดยตรงปัญหาข่าวปลอมที่บอกว่าจะแก้ก็แก้ด้วยแค่3วิธีครับปราบปรามดำเนินคดีและข่มขู่จนประชาชนเขาก็ตั้งคำถามครับว่ากระทรวงนี้กำลังปราบปรามข่าวปลอมหรือปราบปรามสิ่งที่รัฐมองว่าเป็นอาชญากรรมทางความคิดกันแน่และเมื่อท่านรัฐมนตรีเข้ามารับตำแหน่งครับช่วงนั้นต้องเรียกว่าพีคที่สุดครับความล้มเหลวของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาโควิดนี่ทำให้โลกโซเชียลผมต้องบอกว่าลุกเป็นไฟครับท่านประธานแม้กระทั่งคนจำนวนมากที่เคยออกตัวเชียร์รัฐบาลกันมาตลอดก็ยังทนไม่ไหวครับการชุมนุมบนท้องถนนก็ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆและท่านรัฐมนตรีก็รับลูกอย่างรวดเร็วครับผลงานแรกคือการสั่งจับตากลุ่มย้ายประเทศครับผมถามจริงไปยุ่งอะไรกับเขานอกจากนั้นก็ยังตอกย้ำต่อเนื่องว่าเอาข่าวปลอมมาบังหน้าเพื่อปิดปากคนเห็นต่างอย่างเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมด้วยการเซ็นแต่งตั้งอนุกรรมการ3ชุดเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 ที่มีอำนาจหน้าที่ทั้งการพิจารณาปรับปรุงกฎหมายรองในพรบคอมศึกษาดำเนินงานการบังคับใช้กฎหมายต่อโซเชียลมีเดียเพื่อความมั่นคงความสงบและศีลธรรมอันดี โดยเฉพาะอนุกรรมการชุดที่3ครับมีอำนาจหน้าที่ที่เต็มไปด้วยการปราบปรามบังคับใช้กฎหมายดำเนินการเกี่ยวกับคดีความที่เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์และถ้าไม่ต้องลุกมาตอบนะครับว่าปัญหาข่าวปลอมสร้างความเสียหายให้สังคมต้องรีบแก้ไขใช่ครับผมเห็นด้วยว่าต้องแก้ไขครับแต่การปราบปรามดำเนินคดีไล่ฟ้องมันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาครับลองไปดูที่ยุโรปครับเขาคุยเรื่องนี้กันมา3ปีแล้วครับมาดูครับว่าเขาใช้หลักปฏิบัติอะไรบ้างครับเขาพูดถึงการกำกับดูแลตัวเองการเฝ้าระวังการซื้อโฆษณาในโซเชียลมีเดียความโปร่งใสในการโฆษณาทางการเมืองสร้างความเข้มแข็งให้ผู้บริโภคส่งเสริมให้มีหน่วยงานตรวจสอบข้อเท็จจริงอิสระ ย้ำว่าอิสระนะครับไม่มีแม้แต่ข้อเดียวที่บอกให้รัฐบาลเอากฎหมายมาปิดปากประชาชนแบบนี้ AR คู AR ฟ้อง ตอนเด็กๆอยากเป็นตำรวจหรือไงครับแล้วถ้าจะบอกว่าไม่ได้ทำเพื่อปิดปากคนเห็นต่างผมท้าเลยครับท่านยกตัวอย่างคดีที่ท่านฟ้องคนที่ปล่อยข่าวปลอมที่เป็นบวกกับรัฐบาลมาข่าวเดียวก็พอครับจนเมื่อเดือนกรกฎาคมครับท่านรัฐมนตรีก็เปิดหน้าครับว่าต้องการมาเพื่อปิดปากประชาชนจริงๆด้วยการออกมาสั่งเอาผิดคนโพสต์ข้อมูลเท็จ147รายทั้งหมดมาจากการโพสต์เกี่ยวกับเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงรัฐบาลล้วนๆครับหนักไปกว่านั้นคือขู่คนมีชื่อเสียงดาราที่ออกมาคอเอาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลครับแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับที่หลังจากนั้นไม่กี่วันรัฐบาลก็ออกมารับลูกด้วยประกาศภายใต้พรกฉุกเฉินฉบับที่ 29 ที่ไม่ได้เอาผิดเฉพาะข้อความที่เป็นเท็จครับแต่บอกว่าทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวผมไม่รู้ว่าประชาชนหวาดกลัวหรือรัฐบาลหวาดกลัวครับถือว่าผิดหมดครับยังโชคดีครับที่มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเพราะศาลแพ่งให้เหตุผลว่าการไม่ได้จำกัดเฉพาะข้อความอันเป็นเท็จย่อมเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้ และประกาศฉบับนี้ก็พิสูจน์ว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้กลัวข่าวปลอมครับแต่กลัวคนเห็นต่างเท่านั้นผมย้อนกลับมาที่ตอนที่ท่านรัฐมนตรีขู่ดาราที่ call out นะครับตอนนั้นท่านไปออกรายการกับสื่อที่มีชื่อเสียงดังท่านหนึ่ง ผมตามไปฟังครับได้ยินหลายคำที่ท่านพูดครับ ท่านก็บอกว่า เราจะต้องพูดโดยไม่สร้างความตกใจไม่สร้างความสับสนให้สังคมไม่พูดให้ก่อให้เกิดความเสียหาย ถ้าท่านจะบอกว่าสิ่งที่ท่านพูดมามันคือความผิดผมสานฝันวัยเด็กให้ท่านครับหาคดีมาให้ท่านฟ้องคดีแรกครับ วันที่31พฤษภาครับตอนกลางวันกทมออกประกาศว่าวันรุ่งขึ้นเปิดร้านนวดสถานเสริมความงามได้ตอนเย็นครับสบคออกมาชะลอคำสั่ง ไม่อนุญาตให้เปิดครับสร้างความสับสนหรือเปล่าครับแล้ววันนั้นพนักงานร้านนวดสถานเสริมความงามหลายคนตีตั๋วรถมาจากต่างจังหวัดเพราะคิดว่าเขาจะได้กลับมาทำงานแต่พอมาถึงกรุงเทพกลับเจอคำสั่งชะลอแบบนี้ครับสร้างความเสียหายหรือเปล่าครับ ผมให้ท่านเลือกครับหัวหน้าสบคผู้ว่ากทมท่านจะแจ้งความใครครับอีกคดีครับท่านรัฐมนตรีอนุทินเคยพูดในสภาครับว่ากรกฎาคมวัคซีนเต็มแขนเดือนกุมภาสบคก็ยังยืนยันครับว่าเราจะได้เดือนละ10ล้านโดสแต่สุดท้ายพอวัคซีนไม่มาท่านรัฐมนตรีช่วยก็บอกว่าไม่ได้ระบุวันจัดส่งครับสร้างความสับสนหรือเปล่าครับแต่ผมฟังสสวิโรจน์วันก่อนผมคิดว่าท่านรัฐมนตรีสาธิตพูดถูกแล้วครับเหลือ2ท่านครับแจ้งความได้เลยครับผมนั่งดูรายการนี้นี่แหละครับตอนที่คุยเรื่องวัคซีนครับและท่านรัฐมนตรีก็แก้ตัวให้รัฐบาลครับท่านบอกแบบนี้ครับท่านบอกว่าในอาเซียนเนี่ยเรามีคนที่ได้ฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมากเป็นอันดับ2สแกน QR ได้เลยนะครับสแกนเข้าไปปุ๊บเจอตอนที่ท่านพูดพอดีเป๊ะเลยครับทีนี้เรามาดูข้อมูลกันครับ21กรกฎาคมครับวันเดียวกับที่ท่านพูดเนี่ยแหละครับวันนั้นประเทศไทยมีสถิติผู้ฉีดวัคซีนวัดตามสัดส่วนประชากร นับเฉพาะที่2โดสแล้วนะครับเป็นอันดับ6ของอาเซียนครับ ล่าสุดเมื่อ2วันก่อนเราเป็นอันดับ8ของอาเซียนครับเต็มแขนไหมครับจริงอยู่ครับสิ่งที่ท่านพูดมันไม่ใช่ความเท็จหรอกครับเพราะอันดับ2มันคือปริมาณโดสที่เป็นข้อมูลดิบครับไม่ได้เทียบสัดส่วนประชากร แต่ในรายการเดียวกันครับ9นาทีก่อนหน้าที่ท่านจะพูดเรื่องนี้ครับท่านบอกแบบนี้ครับคนสาธารณะเป็นคนที่มีคนรักคนศรัทธาพูดอะไรคนก็เชื่อดังนั้นเราต้องพูดสิ่งที่มันครบถ้วนถูกต้องการพูดความจริงครึ่งเดียวหรือบิดเบือนและทำให้เกิดความเข้าใจผิดมันก็ไม่ถูกต้องครบถ้วนไหมครับความจริงครึ่งเดียวไหมครับที่ท่านพูดอย่างนี้ครับมีหน้าไปบอกกันเดี๋ยวว่าบิดเบือนพูดความจริงครึ่งเดียว ผมถามจริงๆไม่อายบ้างเหรอครับแล้วผลงานล่าสุดของท่านรัฐมนตรีครับ คือการบล็อกเว็บไซต์ที่ชื่อประยุทธ์ .click ครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะโอ้โหพรบคอมเลยมันเคยนี่ครับ ความมั่นคงของประเทศนี่มันบอบบางอะไรกันได้ขนาดนี้ครับท่านประธานปิดได้เลยครับเดี๋ยวมีคนประท้วงหมดเวลาโหมโรงแล้วครับท่านประธาน เมื่อกี้แค่โหมโรงเท่านั้นต่อไปคือของจริงครับ เพราะถึงแม้ว่าท่านจะทนทำขนาดนี้ขู่ก็แล้วยัดคดีก็แล้วปิดเว็บก็แล้ว เอาภาษีประชาชนไปทำ I.O. ก็แล้ว ทำขนาดที่ผมกล่าวมาครับยังหยุดกระแสต่อต้านรัฐบาลไม่ได้ครับ แต่ความพยายามของท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิก็ยังไม่หมดลงครับเพราะความพยายามล่าสุดที่ผมถือว่าเลวร้ายที่สุดคือการบิดเบือนกฎหมายเพื่อประโยชน์ทางการเมืองและละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน เพื่อทำให้ประเทศนี้อยู่ภายใต้ระบอบประสิทธิ์อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคือการใช้อำนาจโดยมิชอบบิดเบือนกฎหมายเพื่อสอดแนมการใช้อินเทอร์เน็ตของประชาชนครับวันที่ 13 สิงหาคมครับราชกิจจามีการเผยแพร่ประกาศกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเรื่องหลักเกณฑ์การเก็บรักษาข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์ของผู้ให้บริการเป็นประกาศที่อยู่ภายใต้พรบคอมพิวเตอร์ครับอ่านผ่านๆดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ปีศาจมักจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดเสมอครับท่านประธานผมอธิบายเบื้องต้นครับประกาศฉบับนี้คือการระบุรายการของข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์ที่ผู้ประกอบการต่างๆจำเป็นจะต้องเก็บเพื่อให้รัฐเรียกข้อมูลได้เมื่อจำเป็นครับ ผู้ประกอบการก็มีตั้งแต่แพลตฟอร์มทั้งหมดในโลกนี้ครับที่ให้บริการคนไทย ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ตบ้านครับร้านอินเทอร์เน็ตแม้กระทั่งร้านอาหารหรือสถานประกอบการอื่นๆที่มีบริการ Wi-Fi ฟรีให้ใช้นะครับ ถ้าร้านเหล่านี้ไม่มีศักยภาพที่จะเก็บข้อมูลละเอียดขนาดนี้ได้ขั้นต่ำก็ระบุเอาไว้ครับว่าจะต้องติดกล้องวงจรปิด นี่เรากำลังนิยามภาพในกล้องวงจรปิดเป็นข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์กันแล้วนะครับท่านประธาน หนึ่งเลยครับแน่นอนว่าภาระของผู้ประกอบการเพิ่มมากขึ้นแน่ๆก่อนหน้านี้ครับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเพิ่งจะถูกเลื่อนการบังคับใช้โดยท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิเองและก็อ้างว่าการบังคับใช้นั้นเป็นภาระต่อผู้ประกอบการครับ ตอนที่จะคุ้มครองผู้บริโภคคุ้มครองประชาชนไม่อยากเพิ่มภาระให้ผู้ประกอบการครับแต่ตอนจะมาเพิ่มอำนาจตัวเองครับกับประกาศโดยที่ไม่ได้สนใจภาระอะไรของผู้ประกอบการเลย สำหรับรัฐบาลนี้อำนาจของตัวเองสำคัญกว่าประชาชนเสมอครับที่สำคัญครับประกาศฉบับนี้เป็นการนิยามขอบเขตของคำว่าข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์ในพรบคอมซึ่งมันเป็นการประกาศขยายเพิ่มเติมจากประกาศเดิมที่มีไว้ตั้งแต่ปี 2550 สมัยยังเป็นกระทรวง ICT เราอาจจะให้เหตุผลได้ว่า 14 ปีที่แล้วเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเยอะครับต้องมีการปรับปรุง แต่เดี๋ยวผมจะค่อยเจาะให้ดูครับว่าความเลวร้ายของประกาศฉบับนี้มันเป็นยังไงครับ ข้อแรกครับในภาคผนวกกมีการเพิ่มประเภทผู้ให้บริการซึ่งเป็นแพลตฟอร์มต่างๆซึ่งโอเคครับปี 50 มันไม่มีแพลตฟอร์มพวกนี้ครับ หลักๆก็เพิ่มโซเชียลมีเดียครับและแปลกประหลาดมากครับเพราะการระบุรายละเอียดถึงชื่อแพลตฟอร์มขนาดนี้มันไม่ได้จำเป็นครับและเอาจริงๆแล้วมันไม่ควรทำด้วยครับ ตอนที่ระบุเรื่องผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือก็ไม่เห็นบอกว่า AIS dtac True อะไรเลยครับแต่ดูแล้วก็มั่นใจครับว่ามันคือการพุ่งเป้าไปที่ Telegram และ Clubhouse เราก็รู้กันอยู่แล้วว่ารัฐบาลกังวลกับ2แพลตฟอร์มนี้ขนาดไหน ทุกวันนี้ก็ยังส่งสันติบาลไปคอยแอบฟังตามห้องอยู่ตลอดครับ นี่ไม่พอครับ ออกประกาศบังคับใช้ให้เขาเก็บข้อมูลเพื่อให้ส่งให้รัฐบาลอีกด้วย ไม่รู้ว่าอันนี้มาจากความเห็นของอนุ3ชุดที่แต่งตั้งเมื่อพฤษภาหรือเปล่าครับข้อต่อไปครับในข้อ8และข้อ9วงเล็บ4คือการบังคับให้เก็บข้อมูลที่สามารถระบุตัวบุคคลของผู้ใช้งานได้อย่างชัดเจน อันนี้น่ากลัวมากครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นทีหลังครับ ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างแบบสุดโต่งนะครับคือตามประกาศนี้ใครอยากเปิด Twitter อาจจะต้องใช้บัตรประชาชนยืนยันครับและในภาคผนวกขอครับมีการระบุรายละเอียดข้อมูลที่จะต้องจัดเก็บรวมแล้วทั้งหมด14ข้อย่อยครับ อาจจะอ่านไม่เห็นนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นศัพท์เทคนิคนิดนึงแล้วก็ทั้งหมด14ข้อนี้นะครับไม่มีอยู่ในประกาศของปี50เลย ข้อความอาจจะเชิงเทคนิคครับผมยกตัวอย่างการระบุตัวตนผู้ใช้ที่บอกไปแล้วนะครับวันเวลาในการเข้าออกจากระบบครับระบุหมายเลขอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครับสถานที่ location รายละเอียดข้อมูลประเภทแอปพลิเคชันรายละเอียดธุรกรรมที่ทำผ่านแอปพลิเคชัน พูดให้ง่ายๆครับมันคือข้อมูลที่บอกว่าใครใช้มือถือเครื่องไหนทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ท่านประธานครับ ถึงแม้ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นแค่ข้อมูลคอมพิวเตอร์ครับแต่ถ้าถูกนำไปใช้ผิดวิธีมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากครับ เพราะทุกวันนี้เกือบทุกคนอยู่กับอินเทอร์เน็ตเกือบจะตลอดเวลาและถ้าเรามีข้อมูลมากพอมันจะสามารถบ่งบอกพฤติกรรมรายบุคคลได้เช่นอาจจะบอกได้ว่านาย A มักจะอยู่ที่ไหนในวันจันทร์ถึงศุกร์ตอนกลางวัน ก็อาจจะสันนิษฐานได้แล้วว่านาย A ทำงานที่ไหนและนาย A มักจะเจอกับนาย B ตอนวันเสาร์อาทิตย์เย็นๆ ชอบเข้าเว็บไหนบ่อยๆมักจะเข้าตอนกี่โมง และมักจะไปอยู่ที่เดียวกับนาย C D E สักเดือนละครั้งครั้งละ 3-4 ชั่วโมงที่สถานที่เดิมๆก็จะสันนิษฐานได้ว่านาย A กับ B คงเป็นเพื่อนกันและนาย A กับ C D E ก็น่าจะเป็นเพื่อนกันหลายๆท่านอาจจะเคยสงสัยครับว่าทำไม Facebook หรือ Google เนี่ยถึงรู้ว่าเรากำลังอยากจะซื้ออะไร หรืออยากไปเที่ยวที่ไหน เขาใช้ข้อมูลคล้ายๆที่อยู่ในประกาศนี่แหละครับแล้วว่ากันจริงๆครับ ข้อมูลที่อยู่ในประกาศนี้ตีความได้ไกลกว่าข้อมูลที่ Google Facebook หรือแพลตฟอร์มระดับโลกใช้วิเคราะห์ผู้ใช้งานเลยครับแต่แพลตฟอร์มเหล่านี้เขามีกฎที่ชัดเจนในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลคุ้มครองตัวตนและมีความรับผิดรับชอบตามกฎหมายและน่ากลัวที่สุดที่ไม่มีใครเขาทำครับประกาศฉบับนี้จะทำให้รัฐล้วงข้อมูลได้โดย ระบุตัวตนได้ครับรัฐจะรู้พฤติกรรมนี้ทั้งหมดโดยรู้ว่าใน A B C D E เมื่อสักครู่นี้คือใครชื่อนามสกุลอะไรบ้านอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรมีรถกี่คัน ท่านประธานอาจจะคิดว่าถ้าสมมุติว่ามันมีการก่อการร้ายเนี่ย การเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้มันก็ควรจะทำให้สามารถเข้าถึงได้ เพื่อระงับการก่อเหตุซึ่งในมุมหนึ่งมันก็ถูกต้องครับ แต่การเก็บข้อมูลมันเรื่องหนึ่งครับแต่อำนาจในการเรียกข้อมูลก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับและนี่คือความงามไส้ที่สุดของประกาศฉบับนี้ครับ ตัวพรบคอมพิวเตอร์ที่ทั้งร่างและแก้ไขโดยสนช.ที่มาจากการยึดอำนาจทั้งสองยุคเนี่ยนะครับมันก็มีปัญหาในตัวเองเรื่องการนิยามการกระทำผิดทางคอมพิวเตอร์ที่กว้างขวางจนเกินไปและให้อำนาจรัฐจนเกินขอบเขตอยู่แล้วผมยกตัวอย่างในมาตรา 18+19 ครับมีการแบ่งประเภทข้อมูลคอมพิวเตอร์ไว้8วงเล็บครับและมีการเปิดช่องยกเว้นเอาไว้ครับว่าข้อมูลในวงเล็บ1ถึงวงเล็บ3เนี่ยไม่ต้องขอหมายศาลเป็นวงเล็บ4ถึงวงเล็บ8เท่านั้นที่ต้องขอหมายศาล เพราะและเจ้าหน้าที่เนี่ยมีอำนาจขอได้ทันทีผู้ประกอบการเนี่ยต้องส่งให้ภายใน7วันครับ และมีโทษปรับด้วยนะครับซึ่งเมื่อตอนที่ร่างไว้เนี่ยก็มีการอ้างเหตุผลไว้ว่าข้อมูล3วงเล็บนี้เนี่ยมันไม่ใช่ข้อมูลที่อ่อนไหว ไม่ได้ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลจึงยกเว้นเอาไว้เพื่อความสะดวกของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แต่ประกาศเมื่อ13สิงหาที่ผ่านมาครับออกโดยอ้างอิงตามมาตรา26ของพรบคอมและข้อมูลในมาตรา26ของพรบคอมคือข้อมูลที่ระบุเอาไว้ในวงเล็บ3ครับ แปลว่าข้อมูล14ประเภทที่ลึกยิ่งกว่าแพลตฟอร์มระดับโลกใช้วิเคราะห์ผู้ใช้งานจะถูกเจ้าหน้าที่ล้วงไปได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีหมายศาลครับตำรวจจะค้นบ้านคนยังต้องมีหมายศาลเลยครับนี่เรากำลังจะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยบุกเข้าไปในความทรงจำของอินเทอร์เน็ตของทุกคนในประเทศนี้ได้ตามอำเภอใจครับผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพครับว่ามันเลวร้ายขนาดไหน ประกาศนี้เนี่ยเปรียบได้เหมือนว่าประกาศตอนปี50เนี่ยนะครับอาจจะให้อำนาจเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถเดินเข้าไปถามเพื่อนบ้านเราได้ครับว่าเรามีพฤติกรรมยังไงเขาออกจากบ้านกี่โมงมีใครมาหาบ้างไหม โดยไม่ต้องขอหมายศาลครับ แต่ประกาศฉบับนี้เนี่ยนะครับ ขยายอำนาจให้เจ้าหน้าที่เดินเข้าบ้านเราไปเปิดตู้เซฟได้เลยครับโดยไม่ต้องมีหมายศาลครับและประกาศฉบับนี้นอกจากจะขัดกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ท่านระงับไปนะยังเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญอีกอย่างน้อย4มาตราครับ ผมยกมาแค่3พอครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มภาระหรือการจำกัดสิทธิเสรีภาพเกินสมควรแก่เหตุในมาตรา26ครับ ละเมิดสิทธิความเป็นอยู่ส่วนตัวการนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ประโยชน์ในมาตรา 32 ครับ และชัดเจนในมาตรา 36 ครับที่ระบุว่าการเปิดเผยข้อมูลที่บุคคลสื่อสารถึงกันจะกระทำไม่ได้ เว้นแต่มีคำสั่งหรือหมายศาลจริงอยู่ครับท่านประธานอาจจะมีการยกเว้นว่าหรือมีเหตุอย่างอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติแต่ก็ต้องทำเท่าที่จำเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะเท่านั้นและต้องระบุเหตุผลความจำเป็นในการจำกัดสิทธิเสรีภาพนั้น นี่ไม่มีอะไรเลยครับพรบคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้นิยามข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์ไว้กว้างขวางมากขนาดนี้ครับหรือถ้าจะทำแบบนี้แล้วบังคับใช้เป็นกฎหมายจริงๆครับท่านประธาน หลักการกฎหมายพื้นฐานผมคิดว่าท่านประธานก็ทราบครับว่ากฎหมายที่จำกัดสิทธิเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองเนี่ยจะต้องตามเป็นกฎหมายที่อนุมัติโดยสภาครับ นี่รู้แก่อำนาจหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของสภา เพราะรู้อยู่แล้วครับว่าถ้าเสนอเข้ามาโดนแหกทั้งในสภาทั้งนอกสภาจนต้องถอนกลับไปแน่นอนเลยบิดเบือนกฎหมายออกประกาศมาลักหลับใช้อำนาจตัวเองจนเกินขอบเขตของกฎหมายเพื่อที่จะคุกคามสิทธิส่วนบุคคลของประชาชนไม่เคารพหลักการถ่วงดุลอำนาจอธิปไตยที่เป็นของประชาชนทุกคนครับถ้าทำแบบนี้ได้อีกหน่อยท่านรัฐมนตรีไม่ออกประกาศกระทรวงยกเลิกพรบไปเลยเหรอครับท่านประธานครับ ทุกวันนี้ขนาดเรามีกฎหมายบังคับใช้อย่างชัดเจนเนี่ยประชาชนยังไม่มั่นใจเลยครับว่าวันดีคืนดีเขาจะถูกเจ้าหน้าที่จับไปเอาถุงพลาสติกคลุมหัวแล้วโดนรัดจนตายเมื่อไหร่และถ้าท่านใดฟังที่สสกายกับสสพิจารณ์อภิปรายเมื่อวันก่อนครับเราก็ไม่ต้องสงสัยครับว่าประกาศนี้เนี่ยออกมาเพื่อจุดประสงค์อะไรก่อนหน้านี้ก็มีทั้งส่งตำรวจทหารไปสะกดรอยตามแกนนำผู้ชุมนุม หรือบางทีก็เลวทรามขนาดไปตัดสายเบรกเขาครับคุกคามเสรีภาพประชาชนทุกทางไม่ว่าต้องใช้วิธีสกปรกขนาดไหนและทำอะไรไปอย่าคิดว่าไม่มีใครรู้นะครับ ว่าไปขอให้บริษัทไอทีเนี่ยเจาะเข้าโทรศัพท์มือถือของแกนนำเพื่อที่จะสอดแนมว่าใครอยู่ที่ไหนคุยอะไรกับใครบ้าง จนเขาตอกหน้ากลับมาว่ามันผิดกฎหมายแต่ฟังสสกายวันก่อนผมทำใจแล้วครับตอนนี้แกนนำผู้ชุมนุมทั้งหลายก็คงไม่รอดพ้นจากการสอดแนมของพวกท่านแล้วและสสกับกรรมการบริหารของพรรคก้าวไกล4คนที่มีรายชื่อในฝ่ายความมั่นคงนะครับ ก็คงไม่พ้นจากการกระทำสกปรกแบบนี้ของท่านเช่นกันก่อนหน้านี้อาจจะยังต้องทำกันแบบลับๆล่อๆครับ แต่ประกาศนี้คือความอุกอาจอย่างถึงที่สุดครับเพราะมันคือการอนุญาตให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดบนอินเทอร์เน็ตทั่วประเทศเพื่อให้ตัวเองล้วงข้อมูลประชาชนได้ทั้งหมดว่าใครทำอะไรกับใครที่ไหนเมื่อไหร่บ้างและสามารถทำได้ตามอำเภอใจ และนี่จะขอข้อมูลไปทำอะไรครับให้ใครวิเคราะห์ครับใช่กอรมนที่ของบ Big Data ไปหรือเปล่าครับแล้วไม่ต้องลุกขึ้นมาตอบว่าถ้าไม่ทำผิดกฎหมายก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับเพราะถ้าตอบแบบนั้นผมจะขอให้ท่านเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดในประกาศฉบับนี้ของตัวท่านเองเนี่ยแหละครับสู่สาธารณะเดี๋ยวนี้เลยครับ ถ้าไม่ผิดแล้วจะกลัวอะไรครับนี่ถ้าทั้งรัฐบาลนี้ทำทั้ง I.O. ทั้งปิดปากประชาชนและสอดแนมประชาชนประกาศสงครามกับประชาชนขนาดนี้มันไม่เหลือแล้วครับความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวในประเทศนี้ไม่ว่าเราจะยากดีมีจนเป็นนักเรียนนักศึกษาข้าราชการนักธุรกิจหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ถ้าเราต่อต้านอำนาจรัฐบาลแบบนี้ก็อาจจะถูกเจ้าหน้าที่ล้วงข้อมูลพฤติกรรมของคุณได้ตลอดเวลาตามอำเภอใจครับเราจะต้องอยู่กันในประเทศแบบนี้จริงๆเหรอครับและทั้งหมดนี้มันเป็นความรับผิดชอบของใครครับผมรู้นะครับว่าท่านรัฐมนตรีรู้อยู่แล้วว่าประกาศฉบับนี้เนี่ยมันสุ่มเสี่ยงขนาดไหน เพราะประกาศกระทรวงแบบนี้นะครับมันเป็นอำนาจของรัฐมนตรีครับแต่เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมท่านกลับส่งเรื่องเข้าครม.เพื่อขอความเห็นชอบครับจากครม. 2 สิงหาคมครับกฤษฎีกาก็แจ้งครม.ครับว่าประกาศแบบนี้มันไม่ต้องขอความเห็นชอบ มันเป็นอำนาจของรัฐมนตรีอยู่แล้วจะมาขอทำไม สุดท้ายวันที่ 4 สิงหาคมเลยได้กลับมาแค่การรับทราบครับจากคณะรัฐมนตรีรู้ว่าเสี่ยงแต่ยังต้องขอลองครับ เลยพยายามจะหาหลังพิงครับไปขอมติเห็นชอบจากครม.แต่เพื่อนไม่เล่นด้วยครับบอกไปเล่นตรงนู้นเนื้อก็ไม่ได้กินหนังก็ไม่ได้รองนั่งครับหัวเดียวกับทีมรีบเพราะท่านจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียวครับและไม่ใช่แค่นั้นครับสิ่งที่ฉันจะต้องรับผิดชอบต่อไปคือความเสียหายต่อประเทศชาติที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะประกาศฉบับนี้จุดมุ่งหมายหลักของมันอีกข้อคือการพยายามบังคับใช้กับแพลตฟอร์มต่างประเทศ ที่ผ่านมามีการกดดันแพลตฟอร์มอย่าง Twitter Facebook มาอย่างต่อเนื่องครับทั้งขอให้ปิดโพสต์บ้างปิดบัญชีผู้ใช้ปิดเพจปิดกลุ่มต่างๆบ้างขอปากเปล่าบ้างยื่นหมายศาลบ้างนะครับ เคสพวกนี้เนี่ยมันจะต้องส่งไปที่สาขาต่างประเทศครับ และส่วนใหญ่ ก็ไม่ได้รับความร่วมมือหรอกครับ เพราะแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะดำเนินการให้ก็ต่อเมื่อการกระทำผิดนั้นเนี่ยมันเป็นอาชญากรรมที่เป็นกฎหมายสากลครับ เช่นยาเสพติดก่อการร้ายหรือค้ามนุษย์เป็นต้นครับไปขอให้เขาปิด account ที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเนี่ยเขาไม่ปิดให้ครับเอาคดี112ไปอ้างเขาก็ไม่ปิดให้ครับหรือเอาคดี116ไปอ้างมั่วๆก็โดนเขาหัวเราะเยาะครับว่าความมั่นคงของประเทศ you นี่มันบอบบางอะไรกันขนาดนั้นพอโดนปฏิเสธมากๆเข้าคงพยายามจะใช้ประกาศนี้เอาไปกดดันแพลตฟอร์มทั้งการบังคับให้แพลตฟอร์มยืนยันตัวตนของผู้ใช้ในประเทศไทยขอข้อมูลส่วนบุคคลจากแพลตฟอร์มซึ่งผมมั่นใจครับว่าเขาไม่ให้หรอกครับนี่มันเป็นการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้อย่างร้ายแรงครับแต่ผมเกรงครับเกรงว่าถ้ามีการกดดันต่อเนื่องมากๆเข้าเนี่ยมีแนวโน้มที่แพลตฟอร์มเหล่านี้อาจจะลดการลงทุนในประเทศไทยหรือไม่ก็ถอนตัวออกจากประเทศไทยไปเลยครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับประชาชนทุกคนยังใช้ได้เหมือนเดิมครับแต่สิ่งที่เราจะเสียไปคืออะไรครับอันดับแรกคือความร่วมมือของแพลตฟอร์มที่มีต่อรัฐครับผมยกตัวอย่างแค่ Facebook ครับทุกวันนี้ Facebook ให้ความร่วมมือกับรัฐในการปิดกั้นหรือปิดกลุ่มหรือปิดการขายของที่ผิดกฎหมายในประเทศไทยผมยกตัวอย่างก็บุหรี่ไฟฟ้า sex toy ครับ Facebook จะช่วยปิดกั้นเหล่านี้ให้ในประเทศไทยอาจจะทำได้ไม่หมดแต่ก็เข้าถึงได้ยากมากขึ้นครับหรือเราลองย้อนกลับไปตอนเกิดเหตุกราดยิงโคราชครับ Facebook ก็เป็นคนที่ตรวจพบว่าคนร้ายกำลังไลฟ์ในขณะก่อเหตุผมย้ำว่า Facebook เจอก่อนนะครับไม่ใช่กระทรวง และ Facebook เนี่ยแหละครับที่เจอแล้วก็ปิดเพจทันทีแล้วก็แจ้งไปที่กระทรวงดีแจ้งเตือนคนที่อยู่ใกล้เคียงตามลบคลิปที่คนร้ายเปิดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆและ Facebook ยังมีกระบวนการที่ช่วยตรวจสอบเนื้อหาที่เกี่ยวกับความพยายามฆ่าตัวตายครับหากตรวจพบก็จะมีการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เพื่อให้การช่วยเหลือต่อไปซึ่งหากมีการถอนตัวจากประเทศไทยความร่วมมือเหล่านี้ก็จะหายไปทั้งหมดครับและที่เลวร้ายกว่านั้นครับคือการเสียโอกาสในการลงทุนต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นท่านประธานทราบไหมครับว่าแพลตฟอร์มระดับโลกไม่ว่าจะ Google Microsoft Facebook เนี่ยมีการร่วมมือกันเพื่อลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านอินเทอร์เน็ตเช่นการวางสายเคเบิลใต้น้ำให้กับประเทศที่มีผู้ใช้แพลตฟอร์มเป็นจำนวนมากและแน่นอนครับประเทศไทยมีผู้ใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้เป็นอันดับต้นๆของภูมิภาคครับ และในภูมิภาคนี้ทั้งสิงคโปร์อินโดนีเซียฮ่องกงก็ได้รับการสนับสนุนในลักษณะนี้ครับแต่ด้วยสภาวะการเมืองที่ไม่นิ่งมาตั้งแต่มีรัฐประหาร 57 จนตอนนี้ก็ยังมามีการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเรื่อยๆครับเราไม่มีทางได้เห็นการสนับสนุนแบบนี้ครับยังมีครับที่อินโดนีเซียมีการลงทุนด้าน Cloud Data Center โดยทั้ง Google Alibaba Amazon และ Microsoft ที่มีเม็ดเงินลงทุนกันหลายพันล้านเหรียญครับสร้างแรงงานที่มีทักษะด้านดิจิทัลให้อินโดนีเซียนับ10ล้านคนสร้างงานได้อีกมหาศาลครับ ลองนึกภาพการลงทุนแบบนี้ในไทยครับ ว่าคนไทยเด็กจบใหม่จำนวนมากอาจจะได้ทำงานและพัฒนาทักษะตัวเองกับบริษัทระดับโลกครับแต่ถ้าประเทศเรามีนโยบายมีกฎหมายด้านข้อมูลแบบนี้ ไม่มีทางเลยครับที่เราจะเห็นการลงทุนแบบนี้ในประเทศไทยและยุคนี้ทั่วโลกครับมีบริษัท Venture Capital ที่พร้อมลงทุนกับสตาร์ทอัพที่มีศักยภาพมีไอเดียสำหรับ VC เหล่านี้เงินล้านเหรียญ10ล้านเหรียญนี่ขนหน้าแข้งไม่ร่วงครับแต่กับรัฐบาลที่เขาไม่รู้ว่าวันดีคืนดีจะออกกฎหมายอะไรที่มันไม่เอื้ออำนวยกับการประกอบธุรกิจของเขาเนี่ย มันไม่มีทางเลยครับที่เขาจะยอมเอาเงินลงทุนมาเสี่ยงกับประเทศแบบนี้สิ่งที่เสียไปทั้งหมดมันคือความฝันของคนอีกหลายล้านคนที่เห็นว่านี่คือโอกาสครั้งที่สำคัญที่สุดแต่รัฐบาลนี้ก็ยอมให้โอกาสของประเทศพังทลายต่อหน้าต่อตาเพียงเพราะต้องการรักษาอำนาจของตัวเองเอาไว้ครับแต่ผมยืนยันท่านประธานว่าที่รัฐบาลทำทั้งหมดที่ผมอภิปรายมาเนี่ยครับ เพราะรัฐบาลให้ความสำคัญกับกระทรวงดิจิทัลมากจริงๆครับเพียงแต่มุมมองของรัฐบาลนี้ต่อเทคโนโลยีนี้มันไม่ใช่โอกาสทางเศรษฐกิจครับแต่รัฐกำลังเห็นว่าเทคโนโลยีนี้มันคือภัยคุกคามร้ายแรงต่ออำนาจของตัวเองที่กำลังพยายามปกปักรักษาอยู่ท่านประธานคงเคยได้ยินคำว่าผู้ที่ควบคุมประวัติศาสตร์ได้ ก็จะสามารถกุมชะตาของอนาคตได้ครับ และประวัติศาสตร์มักจะถูกเล่าโดยผู้ชนะเสมอ และไม่มีทางที่พวกเขาจะปล่อยให้ผู้คนได้ยินประวัติศาสตร์ที่ถูกเล่าโดยผู้กดขี่ผู้ถูกกดขี่ครับเมื่อก่อนอาจจะเป็นเรื่องง่ายครับแค่คุมทีวีวิทยุไม่กี่ช่องหนังสือพิมพ์ไม่กี่ฉบับครับแต่10 กว่าปีที่ผ่านมา ยุคที่อินเทอร์เน็ตเฟื่องฟูที่สุด ผู้คนเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว มีเสรีภาพในการเข้าถึงได้อย่างไม่จำกัด และไม่สามารถปิดกั้นได้ เทคโนโลยีนี้ทำให้ประชาชนรับรู้แล้วครับ ว่าเรื่องราวจากปากของผู้ถูกกดขี่นั้นมันเป็นอย่างไร และเทคโนโลยีนี้มันทำให้ประชาชนได้เห็นแล้วครับ ว่าแท้จริงแล้วผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศนี้ มันไม่ใช่ระบอบปรสิตที่กัดกินประเทศ มันไม่ใช่นายทุนที่ผูกขาดเศรษฐกิจไว้กับตัวเอง มันไม่ใช่ขุนศึกศักดินาที่คอยกดหัวคนอื่นให้ต่ำกว่า แต่ประชาชนต่างหากคือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศนี้10 กว่าปีที่ผ่านมาจึงเป็นช่วงเวลาที่กลุ่มคนที่ผูกขาดอำนาจถูกท้าทายและสั่นคลอนที่สุดอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน ในสายตาของรัฐ สิ่งนี้จึงเป็นภัยคุกคามร้ายแรง และจำเป็นต้องควบคุมอย่างเร่งด่วนที่สุด ดังนั้นแทนที่จะสร้าง ecosystem ให้เทคโนโลยีนี้เติบโต จึงต้องสร้าง ecosystem เพื่อฉุดรั้งสังคมให้อยู่ภายใต้ระบอบปรสิตนี้ต่อไป และผมคิดว่าไม่ได้สำคัญเลยครับ ว่ารัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลจะชื่อชัยวุฒิหรือชื่ออะไร เพราะด้วยโครงสร้างอำนาจแบบนี้ ไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี ก็ไม่มีทางเลือกใดๆ นอกจากทำตามที่ผู้มีอำนาจชี้นิ้วสั่งเท่านั้น แต่เมื่อในวันนี้ท่านคือคนที่รับตำแหน่งนี้ และเลือกที่จะบิดเบือนหลักการของกฎหมายเพื่อประโยชน์ทางการเมือง เลือกที่จะรับใช้ระบอบปรสิตที่กัดกินประเทศ เหยียบย่ำความฝันของประชาชนอย่างไม่มีชิ้นดี ด้วยการแช่แข็งประเทศไว้กับอดีต ทำลายโอกาสในประเทศในยุคที่ท้าทายที่สุด ผมก็ไม่สามารถไว้วางใจท่านได้อีกต่อไปครับ